ครึ่งหนึ่งคือประมาณ 250,000 ตัน ซึ่งเท่ากับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่ากับประมาณ 1,619 ตัน CO2 equivalent ต่อวัน โดยไม่จำเป็น แต่ว่าไม่จำเป็นก็ไม่ใช่ เกินกว่าที่ควร คือไม่มีมาตรการนี้ออกมาเนี่ย มันจะไม่ปล่อยตัวนี้ออกมาเท่านี้หรอก เพราะเป็นเร่งให้เขาซื้อ เมื่อเร่งให้ซื้อก็ต้องเร่งให้ใช้จ่าย เมื่อเร่งให้จ่าย เร่งให้ใช้ มันจะปล่อยออกมาเพิ่มเท่ากับ 1,610 ตัน CO2 equivalent ต่อวัน นั่นก็หมายความว่าความพยายามของภาคประชาคมภาคสิ่งแวดล้อมที่พยายามจะให้เราเป็นสังคมคาร์บอนต่ำหรือ low carbon society เนี่ยมันจะเป็นได้ยากขึ้นด้วยวิธีคิดแบบนี้ เพราะเรากำลังกระตุ้นให้คนไปใช้รถมากขึ้น ปล่อย CO2 มากขึ้น แน่นอนก็ทำให้ปัญหาโลกร้อนมากขึ้น ก็เลยมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือที่บอกว่าไปทำให้การลดภาษีทำให้ใช้น้ำมันมากขึ้น พูดไปแล้วตอนแรก เห็นชัดตัวเลขการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นปล่อย CO2 มากขึ้น มาตรการที่2คือจ่ายคืนภาษีเนี่ยก็ทำให้มีปล่อย CO2 ออกไปเพิ่มขึ้นอย่างที่ไม่ควรจะเป็นตามความเข้าใจของผมตามคาดเดาของผมเนี่ยประมาณ 1,600 ตันต่อวันคำถามคือทำไมไปเพิ่มแก๊สเรือนกระจกขึ้นโดยไม่จำเป็น โลกก็จะประณามว่าเขากำลังไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำแต่เรากำลังสวนทางเขา ถ้าเกิดทำให้เราภาพลักษณ์เรากลายเป็นว่าเป็นสังคมที่ไม่อีนังคำขอบกับปัญหาเรื่องโลกร้อนเนี่ยเขาก็อาจจะมีมาตรการกีดกันทางการค้ามาทำให้เราทำการค้ายากขึ้น เป็นมาตรการสากล แล้วก็ลดความเป็น carbon sink ของประเทศคำว่า carbon sink หมายความว่าเรามีต้นไม้มีป่าเนี่ย ต้นไม้เราก็รู้ว่ามันเป็นตัวดูด CO2 ออกไป เราเรียกว่า carbon sink นะไอ้ตัวคาร์บอนมันจะถูกจมหายไปในต้นไม้ sink ก็คือจมหายมันดูดไป อันนี้ก็มันดูดได้เท่ากับ100เนี่ยแต่คุณปล่อยออกมาเป็น110มันก็เลยดูดได้ไม่หมด เพราะว่าคุณปล่อยเพิ่มขึ้นไอ้ความเป็น carbon sink ของประเทศ ซึ่งเป็นอะไรเป็นทุนของประเทศนะ ไม่ใช่ต้นทุนนะฮะเป็นทุนของประเทศก็คือว่าเราบอกเรามีความดีเรื่องนี้อยู่ เรามีป่าไว้สำหรับดูดไอ้ตัวคาร์บอนไดออกไซด์แต่คุณปล่อยมากขึ้นไอ้ความดีของคุณมันก็จะลดถูกลดทอนหายไปคำถามข้อที่2ทำไมคนเสียภาษีปกติคือนายกอย่างผมเนี่ย ผมเสียภาษีปีมันก็หลายตังค์เนี่ยต้องไปมีภาระไปช่วยให้คนที่มีศักยภาพในการเสียภาษี คือนายขอสามารถซื้อรถใหม่ได้ในราคาที่ถูกลงทำไมผมต้องจ่ายภาษีไปก็ซื้อรถถูกลงเนี่ยไม่ใช่ภาระหน้าที่ของผมเขามีปัญญาจ่ายเขาก็จ่ายไปทำไมผมต้องไปจ่ายเขาซื้อรถถูกลง ประเด็นมันเป็นอย่างนี้ ภาษีเราเก็บไปทำไม เก็บไปเพื่อพัฒนาประเทศ ไปทำโรงพยาบาลผมไม่ว่าเลย ไปทำรถไฟให้ดีๆผมไม่ว่าเลย ไปทำถนน ไปทำระบบการขนส่งทางเรือ ไปทำโรงพยาบาล ไปทำอะไรพวกนี้ผมไม่ว่าเลย เพราะเป็นสาธารณประโยชน์ที่ได้ร่วมกัน แต่การที่ ไม่ใช่ถึงจ่ายคืนภาษีเนี่ยถ้าจ่ายคืนภาษีให้นายขอไม่ใช่ถึง ถ้าจ่ายคืนภาษีให้นายขอ ก็เท่ากับนายกจ่ายภาษีให้นายขอซื้อรถได้ถูกลงโดยทางอ้อม เพราะว่าเงินที่จะใช้เอาภาษีที่จ่ายไปไปทำพัฒนาประเทศผมพูดเมื่อกี้เนี่ยมันลดน้อยลงไปนะ พูดง่ายๆคือโดยทางอ้อมแล้วผมกำลังจ่ายภาษีให้เขาซื้อรถได้ถูกลงทำไมต้องเป็นหน้าที่ผม ทำไมต้องเป็นหน้าที่ของคนผู้เสียภาษีทุกคนในเมื่อคนที่ซื้อรถต้องมีปัญญาจ่ายค่าภาษี ผมว่ามันไม่ยุติธรรมกับคนที่จ่ายภาษีอยู่ทุกวัน ข้อ3เป็นการเลือกปฏิบัติที่ผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่รัฐธรรมนูญบอกห้ามเลือกปฏิบัตินะ ทำไมก่อนหน้านี้ไม่ได้มีสิทธินี้ทำไมคนที่500,000ที่1ไม่มีสิทธินี้เป็นการเลือกปฏิบัติหรือเปล่า ผมโยงไปจากเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งผมเกี่ยวข้องโดยตรงคือข้อ1ประเด็นข้อ2ก็คือสิทธิของผมกับข้อ3ก็อาจจะเป็นเรื่องของที่ไกลตัวสำหรับผมไปหน่อยแต่ให้เห็นประเด็น3ประเด็นว่าถ้าพูดถึงเรื่องโลกร้อนแล้วเนี่ยข้อ1เป็นเรื่องใหญ่มีคำถามว่าทำไมถึงทำอย่างนั้น2มาตรการเลยนะฮะอันแรกลด ภาษีเนี่ยเห็นชัดเจนว่าขึ้นมา แล้วพอมีมาตรการจ่ายคืนภาษีรถครั้งแรกเป็นมาตรการที่2เนี่ยก็เชื่อว่ามันจะทำให้มีการใช้รถมากขึ้นและปล่อยไอ้ตัว CO2 มากขึ้น ผมจบประเด็นของเรื่องโลกร้อนกับ จ่ายคืนภาษีกับลดภาษีไปแล้วนะครับ ทีนี้ มีเรื่องแถมนิดนึง เมื่อกี้มีคุยกับผู้สื่อข่าวบางคนบอกว่า น้ำท่วมเนี่ยกำลังเป็นเรื่องที่คนสนใจก็เลยถือโอกาสนี้คุยเรื่องน้ำท่วมให้ฟังนิดนึง ว่าวิธีคิดอย่างน้อยของผมเนี่ยเป็นยังไง ทุกคนจะรู้ว่าเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยน้ำไม่ท่วม ขับรถไปมายังได้อยู่ แต่ที่อยุธยาสุพรรณนครสวรรค์คุณไล่ไปเถอะท่วมทั้งนั้นแหละ อันนี้เป็นการ ทำงานในเชิง การจัดการน้ำที่ อาศัยเทคโนโลยีในการบังคับน้ำให้ไปตามที่ต้องการ เปิดตูน้ำตรงนี้ปิดน้ำตรงโน้นอะไรก็แล้วแต่ มันสามารถบังคับได้ มันก็เลยทำให้ บางส่วนนี้ท่วมบางส่วนนี้ไม่ท่วม หรือไม่บังคับน้ำ น้ำวิ่งลงมาที่กรุงเทพกรุงเทพก็จะมีเขื่อนที่ริมเจ้าพระยาสูงน้ำก็จะไม่ท่วมกรุงเทพแต่การที่กั้นเขื่อนสูงระดับน้ำกรุงเทพก็จะสูงขึ้นเพราะมันเข้าไม่ได้ทางที่มันกว้างๆถูกไหมฮะแม่น้ำเนี่ยไอ้ตรงที่มันท่วมถ้ามันท่วมเนี่ยมันจะออกไปทั้งกรุงเทพเลยแล้วถูกบีบให้เหลือแค่แม่น้ำมันก็จะเหลือแคบ พอเหลือแคบปั๊บมันทำงานก็ต้องสูงขึ้นถูกไหมฮะเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้พอสูงขึ้นที่กรุงเทพปั๊บมันก็จะไล่ไปเลยที่อยุธยาจะสูงขึ้นสิงห์บุรีสูงขึ้นชัยนาทสูงขึ้นนครสวรรค์สูงขึ้นข้างบนก็จะท่วม นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถามว่า ถ้างั้นกรุงเทพไม่ทำเขื่อนแล้วปล่อยให้มันท่วมได้ไหม มองเชิงองค์รวม ผมไม่คิดว่าควรทำ คุณขึ้นเครื่องบินเนี่ยเวลาคุณขึ้นเครื่องบินเขาจะบอกแล้วนะว่าถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาเนี่ยให้คุณเอาออกซิเจนใส่จมูกคุณก่อนไม่ไปดูลูกนะ เอาออกซิเจนใส่ลูกเนี่ยคุณตายก่อนแล้วลูกก็ตายด้วยเพราะว่าไม่มีใครดูแลลูก แรกผมฟังก็แปลกทำไมเป็นอย่างนั้นวะแต่หลักการคือว่าคุณต้องช่วยตัวเองก่อนเพื่อมีโอกาสรอดไปช่วยคนอื่น ในตรรกะนั้นผมว่าถ้าปล่อยกรุงเทพท่วมประเทศก็ตายหมดนะ เราต้องรักษาไอ้ตัวหัวใจของเราไว้ไม่ให้ประเทศตายก็คือกรุงเทพเพราะทุกอย่างมันอยู่ที่กรุงเทพ แต่การที่ปล่อยให้หัวใจไม่ตายแต่ขาเดี้ยง แขนขาดนิ้วกุดคือคนข้างนอกท่วมเนี่ยก็ไม่เป็นสิ่งที่พึงทำ ถ้างั้นทางออกคืออะไร ทางออกคือต้องชดเชยคนที่เดือดร้อนเสียสละแทนคนกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นสุพรรณไม่ว่าจะเป็นชัยนาทจะเป็นนครสวรรค์จะเป็นอุตรดิตถ์ใครก็ตามแต่ และเอาเงินตรงนั้นมาจากไหนล่ะ รัฐบาลบอกก็ภาษีที่มีทุกวันงานไปจ่ายตอนนี้บอกไร่ละกี่บาทกี่พันบาทอะไรก็จำตัวเลขไม่ได้ก็จ่ายเข้าไป จะเป็นนาจะเป็นอะไรก็จ่ายไป แต่นั่นเป็นภาษีของ ส่วนรวมทุกคนนะ ภาษีอะไรก็ตามแต่ภาษีรถยนต์ภาษีน้ำมันภาษีคอนโดภาษีอะไร จิปาถะเอาไปทำตรงนั้น ซึ่งไม่ใช่เป็นภาษีที่เก็บตรงจากผู้ได้ประโยชน์ ผู้ได้ประโยชน์คือใคร คนกรุงเทพ คนเมือง ที่ไม่ท่วม ผมกำลังเสนอว่าจะต้องมีภาษีน้ำท่วม เก็บพวกคุณที่นั่งอยู่ห้องนี้ด้วยนี่แหละ เพื่อจะภาษีเนี่ยไปชดเชยคนที่เสียสละให้กับพวกคุณที่นั่งอยู่นี่โดยเท้าแห้ง เราเคยพูดเรื่องภาษีน้ำท่วมมาเมื่อสมัยคุณจำลองเป็นผู้ว่านะหรือก่อนคุณจำลองเป็นผู้ว่าตอนนั้นท่วมแหลกเลย แล้วก็ มีการสำรวจถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยว่ายินดีจ่ายค่าภาษีน้ำท่วมนะ แต่พอมันกั้นไอ้ตัวนั้นไปรับกั้นพนังปั๊บสูบน้ำออกปั๊บกรุงเทพไปท่วมไอ้ความคิดที่มันหายไปหมดเลย โดยลืมไปว่าคนที่อยุธยาคนที่นครสวรรค์เขาแบกภาระแทนคนกรุงเทพ ผมกำลังเสนอ ให้กับรัฐบาลไปคิดภาษีตรงนี้ เพื่อจะไปชดเชยคนที่เขาเสียสละให้กับคนกรุงเทพแต่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะ ว่าปล่อยกรุงเทพท่วมผมว่าไม่เป็นความคิดที่ถูกต้อง ขึ้นเครื่องบินเดี๋ยวผมพูดเมื่อกี้คุณจะต้องดูแลตัวเองคุณก่อนเพราะคุณจะรอดชีวิตไปช่วยลูกไม่ใช่ไปช่วยลูกแล้วลูกก็อาจจะตายเพราะคุณตายไปก่อน มันต้องช่วยกัน ครับผมก็เลย ผมพอดีผมได้รับการบอกเล่ามานะว่าการแถลงข่าวจะมี2ประเด็น เดี๋ยวมันจะสับสนแต่ว่าเห็น request มาก็เลยจะให้ฟังเวลาคุณไปเขียนก็ช่วยแยกออกเป็น2อัน นะครับไม่เกี่ยวกัน โอเคครับผมก็หมดเรื่องที่จะเล่าสู่กันฟัง